ครับ สวัสดีครับชาวเพจของป๋าแสวงการเกษตร นะครับ วันนี้ผมก็ เข้ามานะครับในสวนครับ ผ่านไป1อาทิตย์นะครับ ที่ฝังซอมบี้นะครับ นี่ฮะ ผมก็ฝังซอมบี้นะครับ ต้นขนาดนี้ก็ฝังไป2เข็มนะครับ ก็มาติดตามผลของเจ้าซอมบี้นะครับ ฝั่งนี้ก็อีก1เข็มนะครับ อันนี้ก็เป็นกระดุมนะครับ ครับ อาทิตย์เดียวนะครับ ปรากฏว่าครับ นี่ฮะยอดนะครับ โอ้โหแตกกระฉูดนะครับ นี่ฮะ แตกทุกยอดนะครับ ทุกข้อนะครับ วันนี้ก็ ฝนตกมากครับ ช่วงนี้ฝนแรงมากเลยครับ ก็เลยเข้ามาดูสวนฮะน้ำนี่โอ้โห อิ่มไปหมดแล้วครับ ก็เลยเข้ามาดูสวนหน่อยนะครับ ก็ ว่างจากภารกิจจากที่ร้านนะครับ ส่วนนี้ก็ จะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ1อาทิตย์นะครับนี่ฮะ พอฝังซอมบี้เข้าไปครับปรากฏว่า แตกใบเร็วมากครับ ฮะแทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับ นี่ฮะ ก็มันแตกอย่างนี้ผมก็เลย2วันที่แล้วก่อนพายุจะเข้าเนี่ย ผมก็ให้ฉีดชุดเร่งรากกระชากใบไปเลยนะครับ ฝังเสร็จนะครับ ก็ฉีดตามไปเลยนะฮะ อีเวฟาสสุดยอดใบ3ตัวนะครับ ก็ดูแล้วเนี่ยทำให้ฉีดนี่นะครับ ดูมันแตกออกมาอย่างนี้ฮะ ก็แตกมาแบบน่ากลัวฮะก็น่าจะ กลัวจะเพี้ยจะเข้านะครับเราก็เลยฉีด ป้องกันไปก่อนเลยครับ ดูแตกฮะ โหสุดยอดเลยครับ นี่ครับ ฮะ อันนี้เราก็ กล้าการันตีนะครับว่า ฮะ ซอมบี้ตัวใหม่นะครับ ได้ผลแบบ 100% นะครับนะฮะก็ ไวมากครับแค่อาทิตย์เดียวนะครับนี่ก็หยอดไปนะครับที่5 ซีซีนะครับ ไม่ว่าต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ นี่3ต้น2ต้นก็แตกเหมือนกันหมดนะครับ ครับก็ การเปลี่ยนแปลงตอนนี้ก็ ใกล้ๆ 5:30 จะ 6 โมงแล้วนะครับ ก็มันก็ยัง ใบยังพริ้งเลยนะครับ นี่ฮะดูฮะโหแตก ฮะข้อนี้โอ้โหออกยาวๆเลยนะครับ ใบทิ้งเป็นศอกนะครับ ฮะ ลูกค้าที่เอาไปใช้นี่ก็ แสดงว่าไม่ต่างกับผมที่เอามาใช้นะครับ <laughs> ทุกคนนะฮะเนี่ยฮะนี่ก็หยอดไปนะฮะ เนี่ยที่แรกก็ยังไม่แตกนะหยอดไป5 ซีซีนะครับนี่ที่โคนเนี่ยครับอันนี้ตัวนี้แซมนะ ตอนไหนที่มันตายเราก็แซมไปนะครับ การเปลี่ยนแปลงรวดเร็วครับ โอ้โหฝนมันตกทุกวันนะครับเนี่ย นี่ฮะดูแตกใบครับ แตกดีมากครับ ทุกต้นเลยครับ จาก ต้นไม่รัดไม่รัดนะครับ นะใบนี้นะครับ นี่ฮะเราก็จะเลือกฉีดสารเป็นบางต้นแล้วนะครับ ต้นไหนได้เราก็จะฉีดเลยนะครับ เดือนนี้ก็เดือนกันยาฮะยังไงก็ยัง นี่ดูมี ดูแตกใบฮะ ก็มีลูกค้าหลายรายนะครับ บอกผมปักต้นขนาดนี้ใบร่วงนะครับนี่ฮะดูฮะ นี่ใบไม่ร่วงนะครับใบรัดนะครับผมก็ยังงงว่าลูกค้าทำยังไงกันนะครับ นี่ฮะดูรูโบนี่ฮะ อันนี้ลูกน้องไม่ได้5นะครับเล่นไป15 ซีซีเลยครับต้นนี้นะครับ นี่ฮะต้นตีดเดียวเนี่ยนะครับ ฮะนี่ก็จะน่าจะฝังด้วยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ใบหลุดใบร่วงนี่หน่อยๆเนี่ยฮะ แต่แตกโอ้โหสุดยอดเลยครับ นี่ฮะฝังไปทุกต้นนะครับดูฮะ ลูกน้องผมโหด แตกทุกต้นนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ พอฝังไปแล้วครับเราก็ฉีด ชุดเร่งรากกระชากใบนะครับ มี EV ฟาสสุดยอดใบ3ตัวนะครับตามไปเลยนะครับ นี่ฮะดูใบฮะ แตกทุกข้อครับนะเนี่ยต้นอย่างเงี้ยฮะเนี่ยนี่ก็หยอดนะฮะ เนี่ยจากต้นที่มันงงๆนะฮะ หยอดไปเนี่ย10 วันนะครับ เห็นผลครับ เปลี่ยนแปลงเร็วมากฮะไอตัวใหม่เนี่ยนะครับ ครับก็ไม่ อ๋อผมก็โอ้โหน้ำเนี่ยฮะ เนี่ยน้ำอย่างนี้เลยนะครับสวน <laughs> โอ้โห ไม่รู้มาจากไหนนะครับน้ำเนี่ย น้ำในสวนอย่างนี้เลยนะ แต่ก็ดูทุเรียนฮะแตกใบกระฉูดรุ่นมากเลยครับนี่ อันนี้ผมยกโคกนะครับ ก็ ดีหน่อยนะครับ ยกโคกไว้นะครับ ถ้าไม่ยกโคกไว้เนี่ยก็จะลำบากเหมือนกันนะครับ เนี่ยดูน้ำฮะ เดี๋ยวก็ต้องคงจะต้องแก้ไข เอาแมคโครมาลากล่องสักหน่อยละ วันนี้ฮะเราก็เข้าสวนนะฮะก็ มาถ่ายทำให้ลูกค้านะครับ ให้มาดูกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูตรงที่ผมให้ลูกน้องแต่งกิ่งนะครับ ต้นเล็กๆเนี่ยเราแต่งแบบสุดโหดนะครับ ฮะถ้าไม่แต่งอย่างเงี้ยเนี่ยมันรัดมาอย่างเงี้ยเราก็เต็มตลอดเนี่ยอย่างเงี้ยฮะแตกมาอย่างเงี้ยครับ มันก็โตช้านะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยปีหน้าผมก็จะเอาลูกกันนะครับ ฮะ โทษนะครับเดี๋ยวลูกค้ารออีกแป๊บนะครับพอดีผมถ่ายทำอยู่นะครับ เนี่ยฮะดูแตกใบนะครับ <coughs> อย่างต้นนี้ฮะเราก็จะฉีดสารนะครับแต่ว่าต้นเล็กๆเนี่ยเราก็จะแต่งเลยนะครับ นี่ฮะอย่างนี้เล็กๆเนี่ยครับ นี่ดูตัดนะฮะ ผมตัดอย่างนี้เลยนะครับ นี่ฮะ ลูกน้องตัดแบบนี้เลยครับ ตัดแบบสุดโหดนะ เมื่อกี้นี่ใบเต็มๆนะครับ แล้วก็จะตัดอย่างนี้หมดนะครับเนี่ย ครับ ฮะก็ตัดแบบสุดโหดนะครับเนี่ย นะครับ เอากันแบบเต็มๆนะครับ ตัดกันแบบไม่เลี้ยงนะครับ ปีหน้าเนี่ยเราก็จะเอาลูกแล้วฮะเนี่ยนี่ฮะครับ ดูนะฮะนี่ดูแตกครับนี่ฝังเข็มซอมบี้ไปอาทิตย์เดียวครับ โอ้โห แตกใบยังไม่น่าเชื่อ อย่างเงี้ยนะครับ เราก็รออาทิตย์หน้าเลย เนี่ยอย่างเงี้ยปีหน้านะครับ ปีหน้าอย่างเงี้ยเอาลูกได้เลยนะครับเนี่ยหนูรัดต้นแตกเลย นะ ต้นแตกเลยนะครับ นี่ฮะก็ แต่งไล่หมดนะครับต้นไหนที่ เราจะเอาปีหน้าก็ต้องแต่งอย่างนี้เลยนะครับ นี่ก็ใบแตกมาสุดยอดครับ นี่ก็แตกอีกทิ้งก็ได้กิ่งได้ก้านฮะได้พุ่มเลยนะครับ ก็ อยากจะบอกเกษตรกรว่าถ้าเรา จะแต่งกิ่งครับ เตรียมการสำหรับปีหน้าฮะเราก็ต้องแต่ง เอากิ่งที่เราใช้เลยนะครับเนี่ยฮะ ตอนนี้เราก็ได้กิ่งแล้วนะครับนี่ฮะ ตอนไหนไม่ได้กิ่งเราก็แต่งออกหมดนะครับ ปีนี้ฝนเยอะจริงๆนะครับก็รากเน่าโคนเน่าก็จะน่าจะเยอะนะครับ ใครที่ไม่ได้ปักไอ้เจ้าซอมบี้เนี่ยครับ ก็ต้องทำใจหน่อยนะครับ เนี่ยดูแต่งนะครับ ใครเห็นว่าผมแต่งเนี่ยใช้มีดขอนะครับไม่ใช่อย่างอื่นนะครับ ถ้าแต่งระดับนี้ครับทั้งหมดเนี่ยนะครับ ตั้งแต่เดินเดินมานี่ก็เหนื่อยนะครับถ้าไม่ใช้มีดเนี่ยช้ามากครับ ใบเต็มไปหมดนะครับ นี่เดี๋ยวดูฮะจากอาทิตย์เดียวเราปักกันนะครับ นี่ฮะ เจ้าซอมบี้ครับตัวใหม่เนี่ยโอ้สุดยอดเลยครับ เนี่ยเราจะทำใบฉีดสารนะครับ ปักแค่10 วันเนี่ยครับ จากใบไม่สวยไม่สวยเนี่ยครับเนี่ยฮะ ผมก็จะกลับมาที่เดิมนะฮะเนี่ยนะครับ เปลี่ยนแปลงไปหมดนะครับเนี่ยดูใบครับเนี่ยฉีดชุด เร่งรากกระชากใบนะครับ EV สุดยอดใบนะครับเวลาผมจัดยาเนี่ยผมก็จะจัด ทั้งหนอนทั้งเพี้ยนะครับทุกอย่างครบเซตเนี่ยอย่างเงี้ยครับ แล้วใบเราก็จะไม่เสียนะครับ สาเหตุที่ต้องจัดให้เพราะอะไรครับ พอใบเสียแล้วเนี่ยมันก็ทำแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ ก็อยากจะบอกเกษตรกรว่า ฮะเวลาจัดยาเนี่ยครับเราเสียดายยาไม่ได้นะฮะเรื่องทุเรียนเนี่ยนะครับถ้าเสียดายยาเนี่ยนะครับเราก็คงไม่ได้ทุเรียนสวยๆมีใบไว้ให้ทำสารหรือ จะทำลูกให้มันดกได้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยพอแต่งนะฮะแต่งแล้วก็จะแตกใบอย่างนี้นะครับ ฮะ รัดดีมากครับ เนี่ยดูครับ ก็ ฝากบอกเกษตรกรด้วยนะครับวันที่25 26 27นะครับ ที่จะถึงนี่นะครับ ฮะเดือนกันยาฮะ เดือนนี้นะครับ25 26 27 3วันนะครับ เราลดราคานะครับสินค้าทุกตัวนะครับที่ร้านนะครับ 10% นะครับซื้อ 100,000 ก็ลดไป 10,000 เลยนะครับ คืนกำไรให้กับลูกค้าเพราะว่าเรามี ครบ รอบเปิดร้านครับ ก็เลยสมนาคุณคืนกำไรให้ลูกค้านะครับก็ ช่วงลดเนี่ยผมอยากจะบอกว่าถ้าใครจะใช้ของ หรือสินค้าอะไรนะครับ นะก็น่าจะ ซื้อ ไว้เลยนะครับ ช่วงที่ลดนะครับสินค้าไหนที่เราจะต้องใช้นะครับเราก็ โทรมาที่ไลน์ มาที่ไลน์แอดนะครับไปตัวแอดตัว S แล้วก็ตามเบอร์โทร 094-465-1997 หรือจะมาในเพจนะครับเพจเกอร์เฟสเนี่ยครับ พิมพ์ไปที่ป๋าแสวงการเกษตรนะครับ นะฮะก็เจอลูกทุเรียนนะครับเราก็คลิกไปเลยนะครับ ก็จะได้เป็นสมาชิกที่ร้านนะครับแล้วก็เข้าไปดูสินค้านะครับไม่ถูกใจก็ไม่ต้องซื้อ นะครับอะไรถูกใจเราก็สั่งซื้อได้เลยนะครับนี่ฮะ นี่ปักแค่7 วันนะครับ เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็ แปลงนี้ก็ จะยืนยันได้นะครับว่าตั้งแต่7 วันเนี่ย ฮะวันที่ผมปักให้ดูนะครับ จนถึงวันนี้นะครับเนี่ยดูใบฮะ เปลี่ยนแปลงแบบ 100% นะครับ อันนี้ก็ ครับ ฮะเนี่ยแต่งอย่างนี้เลยครับ นี่ฮะปีหน้าอย่างนี้มีลูกเลยครับพอปีหน้าก็จะมาเป็นสภาพนี้เลยนะครับ อย่างนี้นะฮะปีหน้านะครับ จากแบบนี้นะครับ เนี่ยปีหน้าก็ได้ลูกหมดนะครับนี่ดูใบฮะ ฉีด3ตัวนะครับสุดยอดใบอีเวฟาสนะครับรับประกันคุณภาพจริงๆนะครับยิ่งฉีดยิ่งใบดำนะครับ ถ้าใครไม่เคยฉีดเนี่ยฉีดสัก 2-3 รอบเนี่ยนะฮะจะตกใจเลยครับจากทำสวนไม่เคยใบดำ นะครับผมกล้าการันตีฮะยาใครก็ จะมาเทียบกับยา3ตัวนี้นะฮะผมบอกกันเลยว่า หาตัวจับยากครับครับก็ฝากเกษตรกรนะครับ เจ๊เหมียวฝากบอกลูกค้าหน่อยที่27 28
อ๋อ จ้า25 26 27 3 วันลดราคา 10% 3 วันเท่านั้น
รถ
จ้าลด3 วันเท่านั้น
ฝากบอกลูกค้าหน่อย
ฝากบอกลูกค้าว่าถ้าจะมาซื้อของร้านป๋าแสวงนะคะ ยินดีให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเลย เพราะตอนเนี้ย4 ทุ่ม 5 ทุ่ม ยันตี 1ก็ยังมีลูกค้าโทรมาถามตลอด โทรจนไม่หยุดเลย โทรจนแบบ5 ทุ่มยังโอนเงินเข้ามาให้อีก ยังไม่รู้ใครเป็นใคร โอเค บ๊ายบาย
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ มาดูตรงนี้อีกนิดนะครับผมก็จะแถมท้ายอีกนิดนะครับเข้ามานะครับก็ แถมท้ายนี้นะครับก็จะให้ดูทุเรียนที่ตัดแล้วนะครับ พอตัดแล้วเนี่ยนะครับ ตัดกิ่งแล้วนะครับเวลาแตกใบขึ้นมานี่ฮะจะเป็นสภาพนี้นะครับ อันนี้ถ้าแตก2ทีเนี่ยครับ กิ่งเบ้อเริ่มเลยนะครับนี่ฮะนะฮะ ลูกค้าบางคนบอกโอ้ป๋าแต่งโหดมากเลย ฮะพอถึงเวลาแล้วมันไม่โหดนะครับเนี่ยฟันกิ่งออกไปขนาดนี้แล้วครับรูดไปเนี่ย ฮะเราเอากิ่งหลักไปก่อนเลยครับ ถึงเวลาแล้วเนี่ย มันแตก2ทีเนี่ยครับมันก็เกินมันก็เหลืออีกฮะกิ่งนะครับ เนี่ยเราก็มาก่อนนี้ นะฮะดูฮะ เนี่ยฮะสวยมากนะครับ ทุกอย่างเห็นได้สวยฮะเนี่ยแล้วก็ อยากจะฝากต้นเล็กหน่อยนะครับนะฮะ อันนี้ต้นเล็กๆอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมก็ปลูกแค่ ไม่กี่วันเอง นะครับน่าจะอยู่ประมาณสัก 2-3 เดือนเนี่ย นะครับดูต้นนะครับ เนี่ย หยอดซอมบี้เข้าไปนะครับฉีดชุดเร่งรากเข้าไปเนี่ย พอใบแก่เนี่ยอย่างเงี้ยเราต้องหยอดปุ๋ยสักนิดนึงนะครับ แล้วก็3 เดือนหยอดซอมบี้ไป1 ครั้งเนี่ยนี่แตกใบได้เนี่ยฮะ เร็วนะครับเนี่ย 2-3 เดือนเองเนี่ยนะครับ เนี่ย2 เดือนกว่าฮะเนี่ยปลูกเนี่ยนะครับเนี่ย ฮะดินมาถมๆเนี่ยปลูกอย่างเงี้ยครับเนี่ยนี่ก็น้ำ นี่ก็ทุเรียนนะครับดูฮะ แตกยอดตลอดนะครับนี่ ก็ ฝากเกษตรกรนะครับ25 26 27นะครับถ้ามีโอกาสนะครับก็เรียนเชิญนะครับ เข้ามาแวะเวียนซื้อสินค้าเรานะครับ แบบ ลด 10% ทุกตัวนะครับ สมนาคุณให้กับลูกค้านะครับ สินค้าเรากล้าการันตีฮะดีทุกตัวนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับ